ชื่อเสียงในทางพุทธคุณของพระพุทธเจ้านั้น แพร่เข้าไปในประเทศจีน โดย คำล่ำลือ แต่ว่าคนจีนก็ไม่สามารถที่จะ เจอกับพุทธเจ้าได้จริงๆจนกระทั่งในปีคศหกร้อยแปด กษัตริย์ฮั่นหมิงได้ส่งคณะราชทูต สิบแปดคนไป สืบ พระพุทธศาสนาในประเทศอินเดีย แล้วก็กลับมา สร้างวัด วัดแรกในเมืองจีนชื่อว่า วัด แปะเบยี่ แปะแปลว่าขาวเบก็แปลว่าม้ายี่ก็แปลว่าวัดแต่ถ้าเป็นสำเนียงจีนกลางก็จะชื่อว่า วัด ไปหมาซือ ซือในภาษาจีนกลางก็แปลว่า วัด ในประวัติเล่าว่าตอนกลับ